เป็นอีกหนึ่งวันที่กลับถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ วันนี้ยิ่ง <coughs> ข่าวสะพือไปใหญ่เลย ตั้งแต่บ้านมีบุญไปยันสำโรงเลย ตลอดแนวตลอดทางเลย ที่บางพีที่ตรงไหนไหนรถตู้รถอะไรโห มันเขาเรียกว่าเกือบจะติดคุกธรรมชาติกันแล้ว ไม่ได้กักตัวเองหรอกจะต้องติดคุกธรรมชาติโดยอัตโนมัติเลยเพื่อนๆ สวัสดีแม่แก้วตา ถึงบ้านแล้วอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยสระผม เดี๋ยวทีนี้ก็จะมานอนฟังลุงแล้วทำร้อน ทำร้อนมาในรถ แล้วก็ตอนที่อยู่ที่ทำงานก็ทำร้อน สวัสดีค่ะ แม่แก้วตาทำร้อนแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยโห มันแผ่ซ่านดีจังเลย ไม่ ไม่เคย คิดว่าจะได้เหมือนกันแหละ พอเราทำร้อนแล้วเราหายอากาศ งับอากาศเนี่ย โห มันได้แบบ มันว่าไปทั้งแขนทั้งขาเลยแม่แก้วตาเอ้ย เวลาทำเราทำทิ้งทำขว้างน่ะ อืม เนี่ยต้องก็เลยหมั่นทำบ่อยๆ ทำมีเวลาก็ทำ ทำกันบ่อยๆนะเพื่อนๆนะ เราสวสูงวัยแล้วอะไรจะเกิดมันก็ เราทำดีที่สุดแล้วก็ช่างมันเถอะ สงสารแต่เด็กรุ่นหลังๆนี่แหละจะอยู่ยังไงเนี่ย เขาก็คงจะเรียนรู้อยู่เหมือนเรานี่แหละ เราก็ต้องอยู่ให้ได้ เขาก็ต้องอยู่ให้ได้เนาะ ใช่แม่แก้วตาเรามาเนี่ย เวลานั้นเราก็มาทำด้วยกันแล้วเรามาแชร์กันให้ฟังกันได้พูดได้คุยกัน ไม่งั้นก็โหไม่รู้จะคุยกับใครเลยแม่แก้วตาเอ้ย เนี่ยขอให้เราเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนที่ดีกันตลอดตลอดตลอดมาเนี่ยขอขอบคุณมากๆเลย ตลอดมาแล้วก็ตลอดไปนะแม่แก้วตานะ มีบุญก็ไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกเนี่ยเพราะนั่นก็จะเข้ามาในนี้แหละ มาพูดคุยกับเพื่อนๆมีอะไรก็จะมาบอกกับเพื่อนๆว่ามีบุญทำยังไงยังไงนี่แหละค่ะ พอถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะง่วง ง่วงแล้วก็จะหลับเลย พอหลับไปหลับแล้วก็เปิดลุงไว้ เปิดลุงไว้ พอลุง ไปตอนไหนหลับตอนไหนก็ไม่รู้เลย พอรู้สึกตื่นมา ก็ค่อยมาค่อยมาทำนู่นทำนี่ บางทีก็ตื่นตีสี่ ตื่นตีสี่ก็ยังค่อยยังชั่วนะเพื่อนๆ ถ้าตื่น ตอนตีเนี่ยยังไม่ตีหนึ่งนี่ที่โอ้โหกว่าจะหลับได้ เพราะเรา โอ้ยแม่แกตามเชื่อไหมมีบุญนะได้สองเม็ดนะ แผ่นหลังเนี่ยมันร้อนวาบร้อนจนเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันได้จริงๆอ่ะแล้วก็ตามแขนตามขาโหวันนี้ก็วันนี้ก็ได้ได้อยู่ บางทีเวลาเรา ไม่คลายออกเนี่ยเหมือน เหมือนมันยังไงบอกไม่ถูกแม่แก้วตากลัวเหมือนกันกลัวกลัวก็เลยรีบคลายออกพอคลายออกเท่านั้นแหละมันวิ่ง โห ยังว่าโอเคโอเค ก็เนี่ยถึงมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง มาเล่าให้กันฟัง ใจ จะแบบว่าเราจะได้ไม่ไปปักหมุดตรงไอ้ คุณโควิดนะ มัน มันหลอนนะแม่แก้วตาเดี๋ยวคนนั้นพูดนี้คนนี้พูดนั้น หลอนมาก <laughs> มันหลอนจน มันเลิกหลอนแล้วกลับมาหลอนอีก มันเหมือนเหมือนมันแน่นมันแน่นอกแล้วยกไม่ออกนะแม่แก้วตา ไอ้อย่างที่เพลงเขาร้องแน่นอกยกออกแต่อันนี้มันแน่นอกแล้วมันยกไม่ออก <laughs> เอ้ยยังบอกว่า ขำตัวเองเหมือนกันเลยว่าอะไรก็ไม่รู้ คิดมาคิดไปแล้วว่าใจมัน ละห้อยละเหี่ยมันในเศร้าส้อยนะ มันเศร้าส้อยโดยอัตโนมัติบอกว่าโอ้ย ยังไงแล้ววันนี้เขาก็ประกาศทั้งทั้งเส้นบางพลีทั้งเส้นเลย ตลาดหน้าบ้านก็มาแล้วแม่แก้วตาถึงบอกว่าโอ้โห ถึงบอกว่า ใช่ใช่ตั้งแต่งอครสหกสี่ ทีหนึ่งศูนย์เนี่ยเออมันมันได้ขึ้นมาระดับหนึ่งแม่แก้วตามันได้เรียนรู้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอืม บางทีเราทำแบบไม่รู้ตัวน่ะทำแบบไม่รู้ตัวแบบเราคิดว่าเราจะทิ้งจะทำแบบทิ้งขว้างอ่ะ อุ้ย มันได้ขึ้นมานะแม่แก้วตามันได้ขึ้นมาจริงๆนะเพื่อนๆ โอ้ยก็ต้องบอกว่าทำเองได้เองรู้สึกเองมันเป็นแบบนี้แหละ ถึงอยากให้เพื่อนๆทำลูกๆหลานๆทำ ทำเองมันจะได้ความรู้สึกแล้วก็เรา เราทำเนี่ยเราก็สังเกตตัวเราแล้วก็ให้ติดตามความรู้สึก ไม่ใช่ว่าที่บอกไปเนี่ยมันดูธรรมดาแต่ในความไม่ธรรมดาน่ะ มันซอกซ้อนไว้หลายๆอย่างที่ร่างกายเราได้รับประโยชน์จริงๆเลย ถึงบอกหลานลูกหลานน้องๆให้เขาทำกัน ให้เขาทำทำเลยไม่ต้อง ใช้ความรู้สึกเราเป็นหลักไม่ต้องนู่นนี่นั่นเลยเราอยู่นั่งอยู่อย่างเงี้ยเราก็ทำได้ ให้ทำด้วยด้วยตัวเองแล้วด้วยใจตัวเองเนี่ยอยากให้เขาทำมากๆเลยไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงให้เขาฟังเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ทำก็จะไม่รู้จริงแหละ ถ้าทำเองก็จะได้เอง มันเหมือนอย่างมีบุญเนี่ยมีบุญทำทิ้งทำขว้างมีบุญก็ได้นะ ก็ได้นะว่ามันได้ขึ้นมาแล้วเลยแบบ อยากบอกให้เพื่อนๆฟังอะค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากน้องลูกแมท ลูกมัดเนาะ ลูกมัดก็ใช้แรงเยอะเหมือนกันเนาะเวลานวดแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยเนาะ โอ้เห็น เนี่ยแหละเกิดมาบนโลกมนุษย์แล้ว ถ้าตราบใดเรายังไม่สิ้นลมหายใจอ่ะเราก็ต้องดิ้นรนต่อไปอยู่ท่ามกลางท่ามกลางสิ่งต่างๆที่เรา ที่เรามองไม่เห็นทั้งมองเห็นและไม่เห็น ทั้งที่ในตัวเราที่สำคัญก็เข้าใจในตัวเราให้ถ่องแท้นี่แหละ ถ้าเข้าใจตัวเราให้ถ่องแท้แล้วเราจะเข้าใจผู้อื่น เข้าใจผู้อื่นว่าอ๋อทีนี้เราก็ ไม่เอาใจไปผูกติด ไม่ไปผูกติดกับเขาวันนั้นลุงพูดก็จำไม่ค่อยได้เลยจำไม่ค่อยได้แต่เนื้อเนื้อจำได้คำที่ว่า ไม่เอาใจเราไปผูกติดไว้กับเขาอะไรแบบเนี้ยอืมมันจริงมันเรื่องจริง อย่าไปยึดติดอะไรในสิ่งอะไร ไปผูกพันนะไว้จนเรา เราคิดว่าเราขาดไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เนี่ยกิเลสคนเรามันมันหนาจนบางครั้งเรามองไม่เห็น มองไม่เห็นว่าเราจะตัดออกไปยังไง เราจะกำจัดออกไปยังไงมีบุญก็เป็น มีบุญก็เป็นเนี่ย พอระยะหลังๆเนี่ยมีบุญเริ่ม เริ่มได้กำจัดออกไปมั่งแล้วว่านู่นนี่นั่น อ๋อเขาถึงบอกว่าให้เข้าใจตัวเราให้ถ่องแท้มันเป็นแบบนี้เอง ใช่ถูกต้องแล้วล่ะ แต่ กำลังไอ้กำจัดหลายๆสิ่งหลายอย่างออก ให้ไม่มีพันธนาการในตัวเรามากมายนักอืมเนี่ย วันนี้ก็กลับมาถึงบ้านกะว่าเดี๋ยวพอทำนู่นนี่เสร็จอาบอาบน้ำอาบท่าสระผมมาเสร็จแล้วแต่ก็ จะรอฟังลุงเนี่ยแล้วก็จะหลับไปเลยเดี๋ยวจะชาร์จแบตสักหน่อยก่อนก่อนจะลุงจะมาเนี่ยจะได้ฟังลุงได้ยาวๆ เอาพบกันแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> จ้า ทำเลยทำเลย สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวชาร์จแบตรอลุงก่อน สัก กี่นาทีเนี่ยนี่สิบแปดนาฬิกา สี่สิบเอ็ดนาทีหรือเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบเอ็ดเนาะได้เดี๋ยวได้อีกสักหน่อย ค่ะราตรีสวัสดิ์นะ ทุกคนทุกคนเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ทริปต่อไปเนาะ มีอะไรแล้วมีบุญจะมาเล่าให้ฟังต่ออีก